หมุนมันไปคุณนั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนกินแล้วกินแล้วกินแล้ว กินแล้วกินแล้วกินแล้ว เอาเลยป่ะ
เอาเอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาไหมเอาไหม
กินงาไหม
กินอีกกินอีก กินกินเอาเลยป่ะ
เอาเอา
เอามาแล้วโอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เออลงไปลงไปอาหาร
มาเพียงได้เพียงเพีย
ฮะ อยู่ใส่อยู่ใส่ ไปไหมไปไหม ไอ้ตัวอื่นกินน้ำ ได้ละ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมจะพาไปนอนนะขออนุญาตถอดแมสนะครับพาไปน้องมาตกปูครับปูนาครับ โดยใช้อุปกรณ์แบบง่ายๆครับก็จะมีไม้ไผ่ธรรมดาครับเป็นด้าม เป็นด้ามธรรมดาแล้วก็เสือกฟางครับ เสือกฟางเก่าๆเสือกฟางเก่าเน่าห้าง แล้วก็สิมีเนื้อ เศษเนื้อ เนื้อสด นิดนึงนะครับเขาก็มาตกนะครับว่าสิได้หลายปานใดนะครับไปไปเบิ่งกันครับมื้อนี้ว่าอุปกรณ์แค่นี้ครับลงทุนมาฮอดสิบบาทครับจะได้ปูหลายปานใดไปไปเบิ่งกันครับไป ได้บ่เนาะ เอ้ย เอ้ยได้อีหลี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้เหรอ
ตกปูครับตกปู
เออสุดยอดสุดยอด
เอาลงไปก่อน เอาปล่อยใช่ไหม ปัญหานาทีหน่อย โอ้สุดยอดเลย
เออหลายว่าได้ปะได้หลายอยู่เนาะ
ได้ไรได้ไรเอาเอาเอา สุดยอดเลยสุดยอดเดี๋ยวโตอีกหน่อยก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ
ได้ละ ไปแล้ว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  กี่ติดแล้วที่เมื่อกี้มันติดหญ้า
เลยเอาเอามือไปเป็นแป้นอาจารย์
เอาเป็นแผ่นหมด ปึ๊บไปแล้วหันเฮ็ด
มามาเนี่ยเอามา
เรียบร้อยไป
กินละ
เรียบร้อย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เออ มาพี่น้องมาพี่ โอ้บ่ธรรมดาบ่ได้เยอะเลย ใจ ไป ให้กินง่ายๆครับอยู่ข้างบ้านเขาก็ หากินข้างบ้าน เดี๋ยวดิอุ้ยปลานั่นน่ะปลาคอเอาปลาวะ
สองตัว
โอ้โห ของแท้แน่นอน แซ่บปะล่ะแซ่บปะ โอ้เนื้อสดๆ เอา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 มาเบิ้งมา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว กินแล้วกินแล้วกินแล้วพี่เห็นไหมเห็นปะ เห็นไหมเห็นไหม ไม่แล้วไม่แล้ว นี่เด้โอ้ย
ตัว
เห็นบ่เห็นบ่
เออเห็นไหมเห็นไหม
แจมแหลมเลย โอเคนี่พี่เพิ่งเบิ้ง ไหนปะไหน เห็นป่ะเนี่ย อ่าประสบความสำเร็จเลยนี่เห็นป่ะ คลิปนี้ตกปูนะครับ อย่าลืมกด subscribe ด้วยครับเด้อนะครับเดี๋ยวคลิปดีๆมาฝากมาตอนพี่น้องอีกทีนึงครับ เอา ไปตกต่อครับพี่น้อง ไป ใช่ละอีกปู ตกมาละ โอเคครับ